วันนี้จังก็จะมีเมนูมะม่วงสตรอเบอรี่โซดานะคะ แยกชั้นเป็น layer เลย 2 ชั้นสวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกนะคะ จะมีตัวมะม่วงนะคะ ใช้เป็นซอสแบบ puree แล้วก็จะมีตัวไซรัปสตรอเบอรี่มีโซดานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาทำในส่วนของชั้นล่างก่อน ก็คือในส่วนของตัวน้ำมะม่วงโซดาก่อน ชั้นล่างเนี่ยเราจะต้องทำให้ตัว layer เขาเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่าชั้นบน ไซส์ 16 ออนซ์เราจะใช้ตัวซอสมะม่วงอยู่ที่ 40 ml ค่ะ 22 ออนซ์นะคะ เราใช้ 50 ml ค่ะ จากนั้นค่ะแก้ว 16 ออนซ์เราใช้โซดานะคะ 50 ml แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ใช้โซดา 60 ml แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เทคนิคนิดนึงนะคะ ตัวโซดาถ้าเราเอาไปแช่เย็นอ่ะ มันจะแบบยิ่งซ่ากว่าเดิมนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราแบบคนไปอย่างเงี้ยมันจะมีฟองขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำ layer อ่ะเราให้แบบพักไว้ให้ฟองเขาลดตัวลงนิดนึง แล้วก็ไปทำส่วนที่ 2 เลยค่ะ ก็คือส่วนของตัวสตรอเบอรี่ 16 ออนซ์ใช้ไซรัป Senorita อยู่ที่ 15 ml ค่ะ 22 ออนซ์นะคะ ใช้ไซรัปสตรอเบอรี่อยู่ที่ 20 ml ค่ะ แล้วก็โซดาค่ะ 16 ออนซ์ใช้ 60 ml แล้วก็ 22 ใช้ 70 ml โอเค แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเคค่ะ เตรียมน้ำแข็งเลยค่ะ อย่างละแก้ว เราจะเทในส่วนของตัวมะม่วงลงไปก่อนนะ เพราะว่ามันจะหนักกว่านะคะ เทลงไปเลย ถ้าใครแบบมีที่กรองอ่ะ เหมือนเวลาบาร์เทนเดอร์เขาทำอ่ะ จะดีมากเลยเพราะมันจะกรองตัวฟองได้ด้วย แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่ อาจจะแบบเทใส่หลังช้อนนิดนึงก็ได้ค่ะ มันจะได้แบบเห็นตัวชั้นอย่างชัดเจน ค่อยๆเทนะคะ มันจะได้เห็นชั้นชัดหน่อยนะคะ แล้วก็พอมีเนื้อที่ด้านบนเหลือนิดนึงก็ใส่โซดาเข้าไปเพิ่มก็ได้ค่ะ นิดนึงให้เต็ม สุดท้ายค่ะ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูมะม่วงสตรอเบอรี่โซดา อร่อยซ่าสุดๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย